รื่องข้าวนะคะ มาดูเรื่องอากาศกันหน่อยดีกว่านะคะ ให้คุณสวิตเตรียมตัวใส่เสื้อกันหนาวได้แล้วนะคะเพราะพรุ่งนี้เนี่ยทำท่าว่าทางภาคเหนืออากาศจะเริ่มหนาวเย็นลงเรื่อยๆแล้วก็ไม่ใช่แค่อากาศหนาวอย่างเดียวนะคะเพราะว่าพออากาศหนาวปุ๊บเนี่ยดอกไม้มันออกไงใช่ไหมคะคนก็จะไปเที่ยวกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ
ครับ อืม ใช่ ครับ
พาไปดูที่เชียงใหม่กันก่อนดีกว่านะคะ ที่เชียงใหม่นักท่องเที่ยวจำนวนมากเขาเดินทางไปชมความงดงามของดอกเก๊กฮวยค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะดอกเก๊กฮวยสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อะนะสวยงามมากๆนะคะนี่คือที่บริเวณฟาร์มในมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม
มีประชาชนมาเรียกว่าถ่ายรูปคู่กับดอกเก๊กฮวยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะคึกคักเลยทีเดียวบานสะพรั่งสวยงามบนพื้นที่นับ10ไร่ จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่โดยเฉพาะช่วงเช้าค่ะที่ดอกเก๊กฮวยกำลังบานรับไออุ่นจากแสงอาทิตย์เรียกว่าเป็นภาพที่งดงามเป็นอย่างมากค่ะ
อีกที่หนึ่งมีคนเชิญชวนไปเหมือนกันครับไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถไปประมาณสักชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงเท่านั้นที่นี่อยู่ที่ตำบลเขาหินซ้อนพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับเหลืองอร่ามเหมือนกันนี่เป็นทุ่งปอเทืองครับ
ค่ะ ค่ะ
ดอกปอเทืองที่เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวชมกันเยอะนะครับเมื่อสักครู่ก็มีเลข9เพื่อเป็นการถวายอาลัยในหลวงรัชกาลที่9ด้วยนะครับนักท่องเที่ยวที่ขับผ่านไปผ่านมาก็แวะถ่ายรูปเซลฟี่มาเดี่ยวมาคู่ไม่ว่ากันครับทุกคนก็มากันตอนนี้พื้นที่กว้างมากครับ80ไร่เฉพาะช่วงเช้าเนี่ยกับช่วงเย็นเป็นช่วงไฮไลท์เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะก็จะไปเห็นดอกปอเทืองเนี่ยนะครับที่มีแสงอาทิตย์ฉาบบริเวณขอบฟ้าทำให้ดอกปอเทืองยิ่งงดงามมากขึ้นไปอีกครับ
คุณพาไปฉะเชิงเทราดิฉันพาไปต่อนะคะไปที่นครราชสีมาไปวังน้ำเขียวกันบ้างดีกว่านะคะที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาโอ้โหผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะคะไปสัมผัสอากาศหนาวเป็นจำนวนมากดูจากภาพแล้วอาจจะยังไม่ได้หนาวมากนะคะใส่เสื้อหนาๆแค่นั้นเองนะคะแต่ว่ายังไม่ถึงกับว่าใส่เสื้อหนาวกันแบบเต็มที่นะคะ
ครับ อืม อืม
แต่ว่าบรรยากาศการค้าการขายค่ะที่ตลาดไทยสามัคคีเริ่มที่จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยกว่า 50 รายนะคะเอาสินค้าและผลิตภัณฑ์การเกษตรของดีวังน้ำเขียวมีทั้งอะไรบ้างล่ะองุ่นไร้เมล็ดนะคะผักปลอดสารพิษพุทรานมสดมีทั้งเห็ดหอมเอามาวางขายกันแล้วนะคะขณะที่ผู้ประกอบการรีสอร์ทก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะเขาคาดการตัวเลขเอาไว้นะคะว่าปีนี้ค่ะเงินจะสะพัดในฤดูหนาวไม่น้อยกว่า100
นี่ ครับ
ล้านบาทค่ะ
นี่ผลไม้ผักนี่สะอาดด้วยแล้วก็ไร้สารพิษด้วยนะครับขึ้นไปที่หนองคายกันต่อเลยนะครับไปชมวิวกันครับคุณผู้ชมที่นี่คือที่วัดผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของการท่องเที่ยวปรากฏว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปกันเยอะเลยนะครับมาจุดชมวิวตรงนี้เนี่ยนะครับ
น่าทานมากนะ ใช่ค่ะ ค่ะ
7,000 กว่าคนแล้ว
โอ้
ทำให้ถนนทางเข้าวัดเนี่ยโอ้โหรถติดยาวกว่า1กิโลเมตรเลยแต่ทุกคนนี่บรรยากาศรถติดครับก็ต้องรอกันหน่อยเพ้ราะว่าคนก็แห่ขึ้นไปรับลมหนาวกันในช่วงนี้นะครับพอขึ้นไปก็จะเห็นวิวบาง
ค่ะ โอ เหมือนเป็นทะเลหมอกนะโอ้สวยงามมาก
ทะเลหมอกเลยยิ่งช่วงเช้าๆนี่นะครับก็จะเห็นทะเลหมอกเต็มไปหมดเลยนี่ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหสวยงามมากๆเป็นเหมือนกับเป็นยื่นออกไปฮะเป็นระเบียงยื่นออกไปแบบนี้เลยฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะนี่นะคะภาคอีสานเรานะคะประเทศไทยเรามีที่น่าเที่ยวเยอะแยะนะคะก็ถือว่าเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์สำหรับฤดูหนาวในช่วงปีนี้นะคะ
ครับตอน